ครับ
ค่ะท่านผู้ว่าค่ะขออนุญาตสอบถามเบื้องต้นก่อนเลยก็แล้วกันค่ะสถานการณ์น้ำในวันนี้ที่อุบลราชธานีน่าเป็นห่วงมากขนาดไหนคะ
ครับเนื่องจาก สถานการณ์ฝนนะฮะตกมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมรวมทั้ง
ค่ะ
ปริมาณฝนปีนี้นะมีสูงมากสูงมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับจำนวนมากเลยนะครับประกอบกับพายุโนรูนะครับพายุ อีก พายุมู่หลานนะครับที่ที่มาในภาคอีสานนะครับก็ ทำให้มีปริมาณฝนจำนวนมากครับจังหวัดอุบลราชธานีก็จะเป็นพื้นที่ปลายน้ำนะครับรับน้ำทาง
ค่ะ
แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับในช่วงนี้ก็มี ระดับน้ำสูงนะครับที่สถานี เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็วันนี้วัดได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่แปด เมตรรทกนะครับแต่ว่าการเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ที่ลดลงโดยลำดับนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณห้าเซนติเมตรครับ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้วันนี้ตั้งแต่เช้ามาในพื้นที่อุบลราชธานีมีฝนตกเพิ่มเติมไหมคะท่านผู้ว่า
ฝนฝนฝนตกตอนนี้เนี่ยก็ถ้ามีก็มีเล็กน้อยครับไม่ไม่ได้เป็นฝนกลุ่มใหญ่ครับก็จะมีฝนได้แต่ว่าเล็กน้อยครับ
ค่ะ เราก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเพิ่มเติมทีนี้ต้องไปถามว่าในพื้นที่ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเราก็จะเห็นภาพข่าวค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวว่าในพื้นที่อุบลราชธานีบางอำเภอบางตำบลโอ้โหน้ำมันท่วมสูงถึงหลังคาขึ้นถึงชั้นสองของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลานี้สถานการณ์มีการคลี่คลายลงไปอย่างไรบ้างหรือยังคงอยู่แล้วมันไปอยู่ที่จุดไหนอำเภอไหนที่น่าเป็นห่วงคะ
ครับเอ่อก็ในส่วนที่ กระทบเรื่องการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนนะครับก็มีด้วยกันเก้าอำเภอด้วยกันนะครับแต่ว่าที่ที่หนักๆก็คงจะเป็นทางอำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบนะ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอดอนมดแดงนะครับ แต่ว่าก็คงก็คงมีอีกหลายๆอำเภอนะครับต้องขออนุญาตที่ ถ้าพูดถึงว่าเมืองก็จะเป็นเมืองที่จะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่โดยเฉพาะอำเภอวารินชำราบนะครับก็จะได้รับความ
ค่ะ
ผลกระทบค่อนข้างมากเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่ต่ำด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อปริมาณน้ำสูงซึ่งเรียนว่าปริมาณน้ำเนี่ยสูงกว่าปริมาณน้ำในปีระดับน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ตอนนี้ประมาณ หกสิบเซนติเมตรแล้วนะครับที่ที่สูงกว่านะครับ
อืมก็ก็อันนี้สร้างความกังวลให้เกิดขึ้นในพื้นที่เองด้วยไหมคะเพราะว่าพอระดับน้ำสูงกว่าปีหกสองซึ่งพี่น้องประชาชนเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกันท่านผู้ว่ามีการสร้างความเข้าใจหรือพูดถึงประเด็นนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับ แนวโน้มแนวโน้มที่ดีขึ้นก็คือว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ ที่ผ่านมาก็มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับโดยกรมชลประทานทั้งในจุดที่อำเภอพิบูลมังสาหารตรงเหนือกึ่งแก่งสะพือแล้วก็จุดที่สะพานโขงเจียมนะครับแต่ตอนนี้ก็
ค่ะ
เรื่องของการระบายน้ำก็เป็นไปด้วยดีครับระดับน้ำโขงก็อยู่ในระดับต่ำกว่าตลิ่งนะครับก็สามารถระบายน้ำได้ดีแต่ตอนนี้เนี่ยที่ระดับน้ำยังสูงขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำที่ตอนต้นน้ำชีนะครับและและน้ำมูลนะครับก็ไหลมาประจบกันที่อุบลนะครับก็ทำให้น้ำที่ค้างอยู่ตามทุ่งน้ำท่าน้ำทุ่งนะครับ ที่เกิดจากน้ำฝนนะครับก็ ไหลมาที่ที่อุบลทำให้ ปริมาณน้ำก็ยังขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าการขึ้นก็คงจะตอนนี้ก็จะค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นตามการคาดการณ์ของทางกอนชนะครับก็คาดการณ์ว่าประมาณวันที่สิบสี่นะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับที่ประชุมกันที่กอนช ศูนย์น้ำแห่งชาตินะครับ วันที่สิบสี่ตุลาก็น่าจะเป็นระดับที่สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
จะสูงกว่านี้ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนติเมตรครับ เท่าที่เขาประมาณการนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ